โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมอีกครั้งนะครับ ByFlukeZo นะครับครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ PUBGMobile เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบเขาอัปเดตใหม่นะครับซึ่งภาพมันก็สวยขึ้นนะ ก็ จะไปเล่นโหมด map e-Rankel นะครับ อันนี้เราก็อยู่ patch 1เหมือนเดิม คือแทบจะไม่ได้เล่นเลย คือเขาปรับใหม่แบบ มันแบบเนี้ยดู พอเลื่อนไปปั๊บเนี่ยก็มาหน้านี้นะครับ ถ้าจะเลื่อนกลับก็เลื่อนกลับอย่างเดิม เป็นไง อย่างเท่ คือบอกให้แค่นี้แหละ ก็ เลือกโหมดก่อน ลืม เอ้าใช่ถูกปะกดเลย เราจะไม่รอช้านะครับเราก็กดเลยจับคู่ก็รอ1นาทีนะครับก็รอปะเดี๋ยวเราตัดไปตอนเข้าเกมเลยนะครับเข้ามาละ เขาก็ปรับแมป e-Rankel ใหม่มานะครับ ปรับแบบให้ภาพมันสวยขึ้น ปรับให้ภาพสวยขึ้นถ้าใครอยากเห็น e-Rankel แบบภาพแต่ก่อนก็ เดี๋ยวผมก็ขึ้นรูปให้ดูนะครับก็นี่เลยปั๊บ นั่นแหละ ก็เป็นแบบประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูอันใหม่นะครับว่ามันจะเป็นยังไง แต่ผมดูภาพตัวอย่างแล้วคือมันสวยมาก แน่ มาเข้ามาแล้ว ทำไมเมาส์เร็วจังวะ เมาส์เร็วหรือกูคิดไปเองวะเนี่ย อะไร คืออะไร เอ้ามีหินด้วย คืออะไรชิ้นส่วนของจำ ไม่รู้อ่ะ เอ้ยเราเจอตีเวียดนาม <laughs> เรามาเล่นกับคนเวียดนามด้วย อีแลงเกิล เนี่ยครับแบบอีแลงเกิลแบบใหม่แต่เดี๋ยวเราต้องไปดูข้างล่าง เขาปรับปรุงใหม่ ให้ภาพมันสวย เขาลงเมืองไหนนะ เมืองนี้ยัด เดี๋ยวขอปรับเมาส์กันเมาส์โคตรไว ปรับระดับกลาง ปรับล้า เอ้ยพอหันแบบนี้แบบตัวเราหันตาม อะ โคตรเท่เลย อุ๊ยแต่ค้าง อันนี้ผมก็ปรับ Ultra Frame Rate นะครับมันปรับ90เฟรมไม่ได้นะ ไม่รู้มันเป็นไร หรือเป็นเพราะจอคอมผม มันก็ปรับได้แค่อันต้านะครับ คือเขาอัพแบบ90เฟรมมาแต่มันปรับไม่ได้
I need a weapon.
เนี่ยรู้สึกว่าภาพมันสวยขึ้นนะแต่ก่อนมันไม่แบบเนี้ย แต่ก่อนก็สวยแหละ แต่มันไม่เป็นแบบนี้ เอ้ย อูซี่ เอา เขายังไม่ปรับให้กูอีก ยังจริงด้วย คือแบบไอ้อันนั้นเขายังไม่แก้นะ แหลกโอ้โห เก็บ M16 มาสิพี่รอแล้ว โอ้โหกดผิดปืน เล่นกับ M16 เอ้ย อันนี้ อูซี่คู่ใจนะฮะ แล้ว เล่นตาแรกหมอกก็ลงเลยกู อันนี้ขนาดผมปรับต่ำนะ ภาพต่ำสุดอะ คือแบบแม่ง เหมือนปรับภาพสูงอะ เอ้ยเหมือนปรับประมาณกลางๆ เขาแจกกระเป๋าใหม่ด้วยนะกระเป๋าเนี่ย จะกิน เลเวล2คือถ้าเลเวล3โคตรเท่อะ เอ้ย แจ้งเตือนอะไรวะ ตกใจหมด <laughs> มันมีเสียงแจ้งเตือนเหรอวะ วงเหรอ น่าจะวงแหละ มันกระตุกเป็นบางช็อตบางฉาก บางฉากมันก็ไม่กระตุก เฮ้ยมาดิ ได้คูณ3แล้ว เนี่ยอันเนี้ยมันคืออะไรวะ ถือ sniper มากกว่า5นาที กำจัดศัตรูด้วย sniper หา snipe มาเล่นดีกว่า
I got supplies.
มีคูณ4ไอ้กระสาย เราน่าจะไปเก็บไม่ทันนะเพราะเพื่อนวิ่งไปเนี่ย เอ้ยแต่เจอคูณ6ว่ะ ทิ้งเลย เอาทิ้งอูซี่ บ้านนี้เพื่อนไปฟาร์มไปยัง
I got supplies.
เกาะ3อยู่ตรงเพื่อน เอ้ย เอา อ๋อ เอ้ย ไอ้นักล่าสมบัติไป อ่านไม่ทัน
Watch out!
เฮ้ย
I got supplies.
มันมีระบบแจ้งเตือนแบบนี้แหละ โคตรเท่ แบบเสียงมันเท่เสียง ชอบ ตกใจนะแต่ว่าชอบ ที่แรกก็ตกใจนึกว่าใครเขาส่งมาข้อความมา เพื่อนมาว่ามีศัตรู แต่ไม่รู้อยู่ไหน เราคือแบบฟาร์มชิวอ่ะไหนวะเพื่อนมาเกาะ3ไว้ตรงไหน มันมีแต่ M16 แล้วแหละ <laughs> ดูวิ่งหา M4 ไม่เจอสักที นี่ไงมันยิงอะ อะไรอะ ขึ้นอะไรมา คืออะไร คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมก็ยังงงอยู่เหมือนกัน คือมันเขาทำระบบใหม่อุ๊ยน่ะมันจะกระตุกแบบเนี้ยแบบช่วงตอนคนจะมา เพื่อนกำลังไป อ่ะขึ้นละ เอา ขึ้นละ เราคือแบบ <laughs> เรามีแค่ อูซี่กับ M16 แล้ว M16 ใส่คูณ6ใช่ไหม <laughs> คนหลอกอ่ะ คือถ้าแมปเนี้ยหมอกมันไม่ลงอ่ะมันจะสวย อันนี้หมอกมันลงมันมองคนไม่ค่อยชัดเลย ดาเซียว ปะ ไม่ครับเพื่อนครับเลย คือไม่เจอคนเลยเหลือ37คืออะไรอ่ะ รับรางวัล คุณรับรางวัลแล้ว
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
คืออะไรวะ อันนี้ให้กดรับรางวัลอีก
Watch out!
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
คืออะไรวะ โอ้ไม่ใช่ทำดิ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ อย่าว่าแต่คนดูงงเลยผมก็งง <laughs> มันเหมือนไปจุดระเบิดปะวะเหมือนตอนนั้นอะ กิจกรรมตอนนั้นอะจุดระเบิดแล้วมันได้ของโอ้บอท โอ้บอท ว่าหนึ่งก็คน
Watch out!
แต่เพื่อนมาร์กว่ามีศัตรูอยู่นะ สำเร็จ ภารกิจสำเร็จอีกแล้วกูยังไม่ฆ่าใครสักคน มันเป็นเสียงแจ้งเตือนภารกิจ ไหนคน มาขับรถอยู่บนเขา ที่สุด เอ้ยเอาอันนี้จิ๊กซอว์เหรอวะ แม่งปรับใหม่ ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ที่แรกนึกว่าเมืองใหม่นะ พออ่านตรงสกูเนี่ย พอไปดูตรงสกูแม่งใช่เลยจิ๊กซอว์ แสดงว่าเมื่อกี้ก็สกูดิ เอ้ยน่ะโรงเรียนเปลี่ยนใหม่ โอ้กูตื่นเต้นมาก มันขับรถเข้าโรงเรียนแล้วเพื่อน คือผมเพิ่งมาเล่นตาแรกด้วยไม่ใช่เลย เอ้าปืนลั่น <laughs> เปิดเลื่อนเมาส์ปืนลั่น โทษเพื่อน เอาโอ้เขากระโดดกันได้หมดเลย กระโดดไม่ได้ปะเนี่ยไหนวะ
Enemies ahead!
นู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเห็นแล้ว
Enemies ahead!
เอาดิ เอาดิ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 
Watch out!
โอ้หมอกมันบังว่ะ มองไม่เห็นตัวคนมองเห็นแต่รถ มันอยู่บ้านเนี่ย กระสุนเขียวก็ไม่มีก่อนลงไปหากระสุนเขียวก่อนได้ไหม ครับปึ๊บ เดโซน อุ้ย ไม่เคยเห็นเลดโซนอันใหม่ โอ้ยลงข้างๆ เอ้ยไม่เป็นเหมือนเดิม ไอ้กัสสะพาย คนมา ช่วยเพื่อนกัน อยู่นะเพื่อนเอาเห็นละ เพื่อนยิงหมดแล้วเหรอ ไปด้วยเพื่อน เอาไป เออสวย ฝนตกด้วยเอาขับดิ ฝนตกด้วย ในเกมนะ
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
อุ้ยคูณ 8 เอ้ย M4 สวย พูดผิด อ่ะ วงมาแหละ <laughs> เอาวัด โอ้เพื่อนลาดอีกแล้ว คือตอนเนี้ยเพื่อนอย่างแบก แบบเขามาเป็นตี้อ่ะ แต่เรามากดโซโล่มา เอาไม่ขึ้นมาละเพื่อน
Watch out!
เฮ้ยยิงอะไร
Watch out!
แม่งเหมือนคนเลยเมื่อกี้ โอ้ยมีคน ใช่ มีคน ยิงจากตรงไหน จากฝั่งนู้น แต่มองไม่เห็นตัวเฮ้ยยิงโดนด้วย คือเรามองไม่เห็นตัวเขานะ
Watch out!
เฮ้ยเพื่อนมาค่ะ ไม่มีอ่ะ โอ้แล้วเลสโซนมาอีกกูจะโดนเลสโซนไหม เอ้ยเอาว่ะ ได้เล่นอยู่
Watch out!
อยู่ตรงเพื่อนอ่ะ เอายิงตัวซ้ำไม่ได้ อยู่นี่แหละ
Watch out! Watch out!
มันชุบกันอยู่ เห็นแล้ว หรือเปล่า
Watch out!
ใช่ตรงนั้นแหละอุ๊ย โคตรเจ็บ โอ้ย
Watch out!
เฮ้ยสไนยิงจากไหนฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมีอีก โอ้โห โอ้ไกลเกิน มาร์กไม่ได้ ตรงนี้เดือดจริง โอ้โหตายหมดเลย ตรงนี้เพ่งเดือด ได้ที่5ว่ะน้องๆ เอา ไม่บวกแรงหรอ เดี๋ยวนี้มีงี้ด้วย เฮ้ยบวกว่ะคุณนึกว่าไม่บวก เขาเปลี่ยนใหม่ โอ้โห งงเลยนึกว่าไม่บวกแรง ก็บวกมา16นะครับก็ ถือว่าได้อยู่โอ้เขาโคตรเป๊ะ โอเคครับผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมได้รับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปละก็รีวิวแค่นี้นะครับก็ ภาพมันคือมันสวยขึ้นอ่ะ ไปแล้วไว้เจอกัน